สวัสดีทุกๆท่านค่ะที่ชื่นชอบการดูซีรีส์จีนนะคะสำหรับบางท่านอาจจะมีปัญหาว่าโอ้โหซีรีส์จีนเยอะแยะไปหมดเลยนะคะเดี๋ยวจะดูอะไรดีนะคะอยากจะตั้งเป้าว่าโอเคปีนี้อยากดูให้ได้สักอ่ะสักสิบเรื่องแล้วกันนะคะจากประมาณห้าร้อยเรื่องที่เขาสร้างมาแล้วก็ประมาณสองร้อยกว่าเรื่องที่เข้ามาในเมืองไทยนะคะก็อาจจะตั้งไว้ที่อ่ะสิบเรื่องนะคะเต็มที่เพราะฉะนั้นวันนี้หวานก็มีนะคะสิ่งที่จะช่วยในการ <laughs> ในการให้หลายๆท่านที่แบบปกติแล้วไม่ค่อยมีเวลาแต่ว่าอยากจะดูจังเลยซีรีส์จีนนะคะอยากจะเริ่มลองดูอะไรเงี้ยก็เริ่มจากนี่เลยค่ะซีรีส์จีนนะคะที่มียอดจองทะลุสองล้านขึ้นไปนะคะคำว่า ที่มียอดจองทะลุสองล้านทำไมจะต้องเป็นแบบนี้นะคะก็เพราะว่ายอดจองที่เยอะขนาดนี้นั่นก็หมายความว่ามันมันต้องเป็นซีรีส์ที่ดีแน่ๆเลยนะคะณจุดนี้เราสามารถจะ <laughs> จะทำการสรุปได้ณส่วนหนึ่งนะคะใน episode นี้หวานมีมาฝากห้าเรื่องค่ะเพราะฉะนั้นท่านใดที่อยากจะเออลองดูนะคะว่าซีรีส์จีนดีๆเนี่ยเขาดูกันที่เขาชอบชอบกันเนี่ยดูอะไรดีนะคะเรื่องที่หนึ่งนะคะที่เกินนะคะยอดจองเกินสองล้านนะคะสองล้าน account มีใครที่แบบหนึ่งคนแล้วซื้อหลายๆหลายๆ account หลายๆจองนะคะไม่มีเนาะส่วนใหญ่แล้วก็หนึ่งคนหนึ่งคนคือหนึ่ง account ที่เข้าไปจองที่จะดูเรื่องนี้นะคะเรื่องที่หนึ่งค่ะปริศนาลับราชวงศ์ถังซีซั่นสองนะคะซีซั่นที่หนึ่งนั้นบอกได้เลยว่ามันมากๆสนุกค่ะเป็นจีน costume โบราณแล้วก็ได้ได้รับการขนานนามว่าเรื่องนี้แหละเป็นม้ามืดนะคะของปีนั้นด้วยนะคะทีนี้ซีซั่นสองก็เลยต้องมาค่ะจากที่ไม่ได้มีข่าวมาก่อนเลยว่าจะ plan ในการสร้างซีซั่นสองแต่พอซีซั่นหนึ่งมันเป็นซีรีส์ม้ามืดขึ้นมาแล้วก็เป็นที่รู้จักคนพูดถึงแบบ Talk of the Town นะคะสนุกมากๆดังนั้นแล้วนะคะก็เลยค่ะจัดการค่ะโปรเจกต์นะคะซีซั่นที่สองถ่ายเสร็จสิ้นเรียบร้อยไปเรียบร้อยแล้วนะคะน่าดูมากๆเลยนักแสดงยกชุดเดิมมาเลยนะคะส่วนนักแสดงสมทบนั้นก็มีการเปลี่ยนบ้างแต่ไม่เป็นไรค่ะตัวเอกของเรื่องสองตัวยังเป็นตัวละครตัวเดิมก็ถือว่าน่าสนใจแล้วก็น่าตื่นเต้นสุดๆแล้วนะคะก็มีการพูดถึงว่าบทละครพล็อตเรื่องนะคะมีการปรับปรุงให้มันมีความเข้มข้นมากขึ้นไปอีกนะคะเส้นแนวของวิชายุทธการต่อสู้นะคะมาแน่ๆค่ะเขาบอกว่าเรื่องนี้โฆษณาไว้ว่าตื่นเต้นกว่าซีซั่นแรกนะคะ <laughs> โอ้ยเอาเลยค่ะได้ค่ะดีกว่าตื่นเต้นกว่านี้เป็นสิ่งที่รอคอยนะคะแต่ว่าขอแค่ว่ามันไม่ด้อยไปกว่าซีซั่นที่หนึ่งนี้ก็ดีใจสุดๆแล้วนะคะนักแสดงนะคะคุณหยางฉุยหวนแล้วก็คุณหยางจื่อกังนะคะมาแน่นอนค่ะก็ถ่ายทำเสร็จเรียบร้อยไปแล้วนะคะอันนี้เจ้าภาพคือไอฉีอี้ค่ะยอดจองนะคะเดี๋ยววันนี้วันที่เท่าไหร่เนี่ยเป็นข้อมูลของวันที่สิบนะคะมกราคมปีสองพันยี่สิบสี่นะคะยอดจองอยู่ที่ สองจุด สี่สาม ล้านคนค่ะ ก็เรียกได้ว่าฮอตฮิตนะคะ มาถึงนะคะเรื่องที่สองค่ะ ห้วงคำนึงดวงใจนิรันดร์ซีซั่นสองนะคะ ซีซั่นที่หนึ่งนั้นก็สนุกมากๆค่ะหนึ่งหญิงสี่ชายนะคะ เป็นอะไรที่โอ้โห คุณหยางจือเอาอยู่มากๆเลยนะคะ สำหรับผู้ที่แสดงเรื่องนี้นะคะ กับคุณหยางจือนั้นนะคะ ตอนนี้งานลุ่งพุ่งกระฉูดกันทุกคนเลย <laughs> มีการถ่ายทำทั้งวาไรตี้ซีรีส์อะไรเต็มไปหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคุณจางว่านอี้นะคะ คุณเติ้งเหวย คุณฐานเจี้ยนซื่อ แล้วก็คุณหวังหงอี้นะคะ ทุกคนก็โอ้โหมาค่ะ คือเรียกได้ว่าเป็นเป็นยุคทองจริงๆนะคะ เอาเป็นว่าเรื่องนี้มาแล้วก็ถ่ายทำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่ด้วยกฎอะไรบางอย่างนะคะ ของวงการบันเทิงจีนอะไรเงี้ย ก็เลยต้องแยกกันนะคะ <laughs> แยกนะคะ ในเรื่องของห้วงคำนึงดวงใจนิรันดร์ซีซั่นสองก็แยกมา on air ในปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะ เพราะฉะนั้นโครงเรื่องมันก็น่าตื่นเต้นมากขึ้น แล้วก็เรื่องราวมันก็มีจุดจบให้นะคะ ก็จะจบซีซั่นที่สองถือว่าจะจบสมบูรณ์นะคะของเรื่องนี้นะคะ ซึ่งเรื่องนี้ก็ถือได้ว่าเป็นผลงานที่ยอดเยี่ยมมากๆนะคะ ในในปีที่ผ่านมา สองพันยี่สิบสาม อีกเรื่องหนึ่งนะคะ แล้วก็สำหรับเรื่องนี้แล้วบอกได้เลยว่าเพิ่มความนิยมนะคะของดารานำทั้งหมดค่ะ รวมคุณหยางจือเข้าไปด้วยนะคะ คุณหยางจือนี่คือปกติเธอดังอยู่แล้ว แต่พอดีว่าในปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ย เธอมีการเปลี่ยนแปลงที่แบบเห็นแล้วว้าวอ่ะ <laughs> เห็นแล้วว้าว ตายแล้วหยางจือยูสวยจังเลยนะคะ คือว้าวออกมาเลยนะคะ รูปร่างหน้าตา คือก็เป็นหยางจือคนเดิมเอาง่ายๆเพียงแต่ว่าสไตล์ของการแต่งตัวเสื้อผ้าหน้าผมการแต่งหน้าทุกอย่างนะคะ มาแบบเลิศค่ะ ใช้คำเดียวว่าเลิศเลยนะคะ <laughs> เรื่องนี้นะคะยอดจองนะคะก็ข้อมูล ข้อมูลวันนี้วันที่สิบนะคะ มกราคมปี สองพันยี่สิบสี่ ก็คือ สามจุดเจ็ด ล้านนะคะ ยอดจองค่ะก็รอดูกันได้นะคะสำหรับห้วงคำนึงดวงใจนิรันดร์ on air แน่ๆในปี สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ มาถึงนะคะเรื่องที่สามกันบ้างค่ะ เรื่องนี้นะคะ คุณหยางมี่นะคะ ควงมือมากับคุณกงจินค่ะ ในเรื่องอะไรนะ Fox Spirit นะคะ Matchmaker ค่ะ เยี่ยหงนะคะ ซึ่งก็เหมือนกับจิ้งจอกเอ่อจิ้งจอกแหมจิ้งจอก <laughs> จิ้งจอกปีศาจค่ะ แม่สื่อตัวน้อยเย่หงนะคะ เรื่องนี้คนก็รอชมกันอยู่เยอะเลยนะคะ ถ่ายทำเสร็จเรียบร้อยไปแล้วนะคะ พักใหญ่แล้วล่ะ ซึ่งในเรื่องนี้นะคะ ในในจุดที่เป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นละครที่มีภาคเขาไม่ใช่เรียกว่าภาคต่อ เขาเรียกว่ามันเป็นอยู่ในแคตตาล็อกเดียวกัน แต่ว่าเปลี่ยนเรื่องนะคะ คนละเรื่องกัน แต่ว่ามันอยู่ใน Fox Spirit นะคะ Matchmaker เนี่ย ก็คือมีอยู่ได้มีอยู่ด้วยกัน สาม เรื่องนะคะ แล้วเรื่องนี้ถ่ายทำเสร็จเป็นเรื่องแรกนะคะ ก็คือเยี่ยหงนั่นเอง ซึ่งนำแสดงโดยคุณหยางมี่คุณกงจินนะคะ นอกจากนี้แล้วดาราโอ้โหมากันเพียบค่ะ คุณ กั้วเสี่ยวถิงก็มาคุณเฉินเย่าก็มาแล้วก็มีดารานักแสดงหน้าตาดีๆซึ่งเป็นพระเอกนางเอกเรียบร้อยแล้วหลายๆท่านนะคะมาให้เราเห็นหน้าค่าตากันในเรื่องนี้อาจจะแบบคนละฉากสองฉากแต่ว่าคุณกั้วเสี่ยวถิงนะคะมาเยอะนะมาทั้งเรื่องนะคะเพราะว่าก็เป็นปีศาจจิ้งจอกอีกหนึ่งตัวซึ่งมีเรื่องราวมากมายอยู่ในภาคของเยี่ยหงเช่นเดียวกันนะคะส่วนตอนจบนั้นนะคะเดี๋ยวก็ต้องมาลุ้นกันอีกทีเรื่องนี้มีจะเรียกว่าเป็นนิยายได้ไหมเรียกว่าเป็นการ์ตูนแล้วกัน <laughs> การ์ตูนต้นฉบับนะคะการ์ตูนต้นฉบับอยู่สำหรับเรื่องนี้ก็ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากเลยนะคะยอดจองเท่าไหร่เอ่ยยอดจองนะคะ สามจุดเจ็ดห้า นะคะรอชมกันได้บน ไอฉีอี ค่ะเพราะฉะนั้นคือเรื่องนี้ก็ได้รับความนิยมนะคะตั้งแต่ที่เริ่มถ่ายทำแล้วก็เริ่มเป็นโปรเจกต์แล้วก็หลังจากนั้นก็มีการปล่อยตัวอย่างออกมาแล้วก็มีการคือประชาสัมพันธ์มาเรื่อยๆนะคะแล้วก็หุ่นของคุณหยางมี่นะคะโอ้แต่งตัวเสื้อผ้าหน้าผมสวยมากๆนะคะแล้วก็มาคุณกงจินอีกนะคะสูงยาวโอ้โหขาวหล่อนะคะ <laughs> เอ๊ะยังไงเอาละค่ะรอชมนะคะเรื่องนี้ค่ะมาที่เรื่องที่สี่กันบ้างนะคะปัตตภีไร้พ่ายค่ะโอ้โหเรื่องนี้นะคะเป็นการกลับมาพบกันนะคะของคู่ขวัญนนะคะรุ่นใหญ่ค่ะคุณเจ้าลี่อิงกับคุณหลินเกิงซินนะคะเรื่องนี้ปัตตภีไร้พ่ายนะคะมีนวนิยายต้นฉบับนะคะแอดวานก็เล่าอยู่นะเพื่อนๆในช่องสมาชิกเล่าจบไปแล้วนะคะส่วนที่เปิดสาธารณะก็เล่าเรื่อยๆค่ะไปฟังได้นะคะ <laughs> ที่เปิดสาธารณะยังยังเปิดไม่หมดนะคะแต่ก็เกือบแล้วนะคะเกือบจบเรื่องแล้วไปฟังกันได้ที่ช่อง YouTube ลำนำรักนักเขียนนะคะเป็นไฮไลท์สนุกสนุกนะคะเรื่องนี้จุดเด่นนอกจากจะเป็นคุณเจ้าลี่อิงกับคุณหลินเกิงซินแล้วนะคะคุณเติ้งเคอเป็นผู้กำกับเรื่องนี้ค่ะเพราะฉะนั้นนะคะก็มีชื่อเสียงของทั้งนักแสดงแล้วก็ผู้กำกับผู้ทรงอิทธิพลอยู่ในวงการบันเทิงจีนนะคะเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ค่ะเอ่อออกมารับรองว่าเรตติ้งนะคะถล่มทลายแน่นอนเลยนะคะอุ้ยตายแอดหวานใช้คำนี้ <laughs> เออเพราะว่าแอดหวานเป็นคนหนึ่งนะคะที่รอเรื่องนี้อยู่นะคะก็คู่หูนะคะสำหรับคุณเจ้าลี่อิงกับคุณหลินเกิงซินนะคะในชีวิตจริงพวกเขาก็เป็นเพื่อนในกลุ่มเดียวกันนะคะก็ถือว่ามีความสนิทกันค่อนข้างมากค่ะเพราะฉะนั้นแล้วนะคะจากที่เอ่อเรื่องอีกเรื่องหนึ่งซึ่งเคยคู่กันน่ะมันสร้างเสร็จไม่ได้นะคะมันเกิดปัญหาขึ้นมาก็เลยอ่ะเดี๋ยวมาเรามาจบกันที่ปัตตภีไร้พ่ายนะคะยอดจองตอนนี้ สี่จุดสามเก้า ล้านค่ะข้อมูลเมื่อวันที่สิบนะคะมกราคมปีสองพันยี่สิบสี่นะคะก็เอาเป็นว่าโอ้โหลงหลายช่องค่ะสถานีโทรทัศน์นะคะในประเทศจีนลงสามนะคะสามช่อง Satellite ที วีนะคะแล้วก็ทางด้านของเอ่อพวกเรานะคะต่างประเทศเนาะดูกันได้ที่ Tencent Video นะคะ วี ที วี Thailand ค่ะก็น่าดูเป็นอย่างมากค่ะปัตตภีไร้พ่ายนะคะมาถึงเรื่องที่ห้าค่ะโดดเด่นนะคะหันท้าชะตาฟ้าปริศนายุทธจักรค่ะซีซั่นที่สองนะคะเรื่องนี้ก็รอกันเบาๆค่ะรวมกัน รวมปีนี้ด้วย สองพันยี่สิบสี่ ก็ ห้า ปีพอดีเลยนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างเช็คนะคะ เอากระจกมาเช็คสภาพผิวนะคะ ยังตึงอยู่ไหมนะ <laughs> ห้า ปีที่ผ่านมานะคะ เราจะได้ดูกันแล้วในปีนี้นะคะ ก็อย่างที่มีข่าวมาอัปเดตให้หลายๆท่านนะคะ ที่รอเรื่องนี้อยู่ว่าประมาณมิถุนายนนะคะ เรื่องนี้เนี่ยโอ้โหค่ะ ไม่ไม่ใช่เฉพาะพวกเรารอดูคนในประเทศจีนนะคะ แทบจะทั้งแบบแทบจะทั้งทั้งหมดนะเขาก็รอดูอยู่นะคะ <laughs> ซึ่งเรื่องนี้นะคะ ยอดจองล่ะ ยอดจอง ยอดจอง เก้าจุดห้าเก้า ล้านนะคะ ข้อมูลจนถึงวันที่ สิบ นะคะ มกราคมปี สองพันยี่สิบสี่ เก้าจุดห้าเก้า ล้านนะคะ โอ้โห สูงมากๆค่ะ รอชมกันได้นะคะ ที่โรงหานนะคะ Tencent Video เนาะ วี ที วี Thailand ออกแน่ๆเลย แล้วก็ ซี ซี ที วี ของจีนนะคะ แต่พวกเราไม่ไปดู ซี ซี ที วี อยู่แล้ว พวกเราดู วี ที วี ดีกว่านะคะ วี ที วี Thailand ค่ะ ศักยภาพของเรื่องนี้แข็งแกร่งมากๆ ดาราใหม่มาสมทบนะคะ ตัวละครใหม่ ยี่สิบแปด ตัวเพื่อนๆ แล้วก็ดาราขนกันมาจากชุดเก่าว่าเพียบแล้วใช่ไหมมาบวกบวกบวกเข้าไปอีกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคุณจินเฉินก็มา คุณเหมาเสี่ยวถงก็มา คุณหวังชูหรันก็มา แล้วก็โอ้ยอีกหลายๆท่านนะหวานจำชื่อไม่หมดเนาะ <laughs> ก็ตัวละครใหม่ ยี่สิบแปด ตัวละคร เออจะมาเอาอะไรกับความจำของหวานนะคะจำไม่ได้หรอกค่ะ แต่เอาเป็นว่าเอ่อคนที่ <laughs> คนที่เด่นๆนะคะ เห็นโปสเตอร์อยู่บ่อยๆหวานก็จะจำได้แหละเนาะ ก็เอาเป็นว่านะคะ เรื่องนี้หันท้าชะตาฟ้าปริศนายุทธจักรนะคะ โอ้โห มาค่ะ มาเร็วๆเลยนะคะ รอรอชมอยู่นะคะเอาละค่ะ นี่ก็เป็นนะคะ ละครแบบจีน costume โบราณ ห้า เรื่องที่มียอดจองนะคะ มากกว่า สอง ล้านคนขึ้นไปนะคะ ก็เอามาฝาก เพราะฉะนั้นสำหรับท่านที่โอ๊ยแต่ละฉันไม่รู้เลย ไม่ค่อยจะมีเวลา แล้วก็ไม่รู้ว่าจะดูเรื่องอะไรดีนะคะ รอดู ห้า เรื่องนี้ก็พอค่ะในปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะ คุ้มมากๆแล้วนะคะ เวลาที่ไปคุยกับคนอื่นก็ถือได้ว่าคุยรู้เรื่องแล้วล่ะค่ะ เอาละค่ะ นี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้นะคะ มีความสุขกันมากๆหวานลาไปก่อน สวัสดีค่ะ